안녕하세요 여러분 Learnkorean2gether.
안녕하세요 여러분 저는 오입니다 สวัสดีครับ ผมโอนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่เกาหลีนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวภาษาเกาหลีที่เราจะได้เจอกันบ่อยๆ เราจะได้เจอกันตลอดนะครับ แล้วก็ จะ เสริมในส่วนของที่ผมได้รู้เพิ่มเติมมา เรียกว่าเป็นประสบการณ์ตรงแล้วกันนะครับสำหรับคนที่มาเกาหลีนี่สิ่งสำคัญนะครับ ในการที่เราจะอยู่ที่นี่ก็นอกจากการมีเงินนะฮะก็คือเรื่องของภาษาสำหรับการติดต่อ ซึ่งบางทีมันก็ถ้าเรารู้มันก็ช่วยเราได้หลายอย่างนะครับ หลายๆคำมันเป็นคำง่ายๆแต่ถ้าเราไม่รู้มันก็จะกลายเป็นคำยากทันที เดี๋ยวผมจะมานำเสนอคำที่เราจะได้ เจอบ่อยแน่นอนนะครับ อันดับแรกนะฮะคำทักทายนะฮะสวัสดีนะครับ อันนี้เราก็จะถ้าอยู่ในหนังสือเราก็จะได้เจอในรูปของเขาเรียกว่าชนเดมันนะฮะแล้วก็ ชนเดมันก็คำพูดสุภาพแล้วกันนะครับ เช่น안녕하십니까 안녕하세요คำที่ลงท้ายด้วยโยนะครับ ก็안녕하세요นะฮะ안녕하세요แปลว่าสวัสดีครับ บางทีเราอาจจะพูดสั้นๆว่า안녕เฉยก็ได้ครับ แปลว่าสวัสดีเหมือนกัน เจอหน้าเพื่อน안녕หรือว่าใช้กับตอนลาก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าจะลาก็บอก안녕อีกคำก็นะฮะ อันนี้ก็สำคัญนะฮะ ก็มีคำว่า ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณ감사합니다นะฮะ อันนี้ถือว่าสุภาพมากๆเลย แต่ว่าบางทีถ้าเราพูดกับเพื่อนเราพูดแค่고마워หรือว่า고마워요ส่วนใหญ่ก็고마워 고마워ถ้าเราเจอกับคนเกาหลีที่เขา อายุเยอะกว่าหรือเขาส่วนใหญ่เขาพูดเราพูดแค่고마워นะฮะก็คือพันมันนะฮะก็คือภาษาที่เป็น ทางไม่เป็นทางการภาษาที่คนสนิทกันนะพูดกันนะครับ ภาษาเหมือนกับว่า เราเจอครู ขอบใจนะอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าขอบคุณของเขาก็จะมีแบบสุภาพมาก ไม่สุภาพนะฮะสำหรับคำที่พูดว่าขอบคุณก็고마워หรือว่า고마워요ครับ หรือจะใช้감사합니다ก็ได้เหมือนกันครับ แล้วแต่นะฮะ ต่อไป ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร หรือว่า ด้วยความยินดีครับ เราจะใช้สมมติว่าเรามีคนให้ของเรา แล้วก็ขอบคุณเขา감사합니다เขาก็อาจจะบอกเราว่า괜찮아นะครับหรือ괜찮아요ครับ괜찮아 괜찮아요ครับ ก็ ต่อไป เวลาเรา เจอใครสักคนเราก็จะแนะนำตัวเองใช่ไหมครับ อย่าง คนเกาหลีเขาจะใช้ชื่อเต็มครับ ชื่อเต็ม แต่ สมมติผมชื่อ ลีมินโฮสมมติแล้วกันนะครับหรือว่า저는ลีมินโฮ입니다ก็ เติม입니다เข้าไปสุภาพ저는ลีมินโฮ입니다ครับ แบบนี้นะครับ เจอ입니다แบบนี้นะฮะเติมเข้าไป ต่อไป อันนี้ผมว่าสำคัญมากเขาจะถามว่ามาจากที่ไหน มาจากที่ไหน ก็มีคำว่า 어디 ครับ 어디 แปลว่าที่ไหน ทำเป็น 어디에서 왔습니까 어디에서 왔습니까 แต่ส่วนใหญ่เราไม่เจอ 왔습니까 แล้วครับผ่านมาเราก็บางทีจะมีคนถามแค่ 어디에서 왔어요 หรือว่า 어디에서 왔어 어디에서 왔어 เจอบ่อยก็คือพันมัลเพื่อนถามกันสมมติเจอเพื่อน야 친구야 어디에서 왔어 어디에서 왔어 저는 태국에서 왔어요 태국에서 왔어 ถือเป็นปกติครับ 어디에서 왔어요 어디에서 왔어 นะครับ ถามกัน ถ้าตอบก็ตอบ저는 태국 ก็ไทยแลนด์นะครับ ใช้ชื่อประเทศ저는 ประเทศ 에서 แล้วก็ 왔어요 หรือว่า 왔어 ก็ได้ครับ โดยคำว่า 왔어 นี่ก็มาจากคำว่า 오다 ที่แปลว่ามาครับ เวลาผันก็ผัน 와요 นะครับ ต่อไป ถามอายุ ถามอายุนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเจอคำนี้ครับ ถ้าเป็นพันมัลนะฮะก็เป็น 몇 살이야 야 몇 살이야 นะครับถามก็บางทีก็เป็น 몇 살이에요 ครับแบบสุภาพนะ 몇 살이에요 ก็เราจะตอบสมมุติว่าอายุ 30 저는 30살이에요 저는 30살이에요 ที่เป็น ถ้าเป็นแบบพันใหม่ก็ 저는 30살이에요 ก็ได้ครับ ก็ต่อไปแต่งงานหรือยังแต่งงานหรือยัง อาจจะกระทำ저기요 결혼했습니다 결혼했습니까 ครับ อันนี้ก็อีกแล้วครับ 했습니다 습니까 เราไม่ค่อยเจอ ส่วนใหญ่ก็จะ 결혼했어 결혼했어 แล้วแต่งแล้วก็บอกนี่ 저는 결혼했어요 결혼했어 ครับ ถ้าไม่แต่งก็ตอบอันนี้ครับ อันนี้ก็มาจากคำว่า 아니요 ที่แปลว่าไม่นะครับ 아니요 แปลว่าไม่นะครับเราบอก 아니요 지금 아직 결혼 안 했어요 결혼 안 했어 ก็ได้ครับ แปลว่ายังไม่แต่งงาน ออกเสียงตามนี้นะครับ 결혼 결혼 ครับ 저는 결혼했어 저는 결혼 아직 안 했어 ครับ
ครับ ถ้าชอบใจก็กดให้กำลังใจนะครับ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดสมัครรับข้อมูลที่ทาง YouTube กด Subscribe นะครับ หรือกดแชร์ที่เพจก็ได้นะครับ ในเนื้อหาเดี๋ยวผมจะทยอยลงเรื่อยๆนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นศัพท์ที่ควรรู้นะครับ แต่ว่าใน ตอนถัดๆไปนะครับ episode ถัดไปผมก็จะเอาเนื้อหาที่มีความจำเพาะเจาะจงมากกว่านี้มาลงให้นะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเนื้อหาก็จะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่มาที่เกาหลีนะครับ แล้วก็เราก็ค่อยๆฝึกกันไปนะครับ ก็จะทำเนื้อหาให้กระชับง่ายในการเข้าใจนะครับ หรืออยากได้อะไรตรงไหนก็เขียนคอมเมนต์มาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ 다음에 봐요.